สวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิ่งงัวท้องสี่เดือนครับ คลิปนี้ต้องได้ขายครับพี่น้องครับ เปิดราคาครับสองหมื่นหนึ่งพันครับราคานี้ลดบ่ได้เด้อครับเด้อแต่ว่าส่งฟรีได้อยู่สองร้อยโลครับ ลดบ่ได้แล้วครับราคานี้ครับสองหมื่นหนึ่งพันครับพี่น้องครับ ไผอยู่บ่เกินสองร้อยโลครับรับงัวไปเลยครับสองหมื่นหนึ่งพันครับส่งฟรีให้บ่เกินสองร้อยโลครับคลิปนี้ครับ ท้องสี่เดือนครับประกันท้องครับงัวสูงร้อยสี่สิบครับ ลูกสองค่าท้องครับ นี่ครับงัวครับ คุณนะ ลำยาวๆครับอ่างดีดี หนังหนาดีอยู่ครับเพศสีดำ เป็น ติปีติปีหน่อยๆหน่อยๆอันมีหมักเห็บครับ ใส่ซอกขีดเอาครับพี่น้องครับ ว่าทองอยู่บ่ต้องฉีดยาครับ ใส่ซอกขีดกับคูแล้วครับ ผู้ใดงัวท้องครับมีหมักเห็บนะครับใส่ซอกเอาซอกมาขีดครับพี่น้องครับ ได้ผลดี บ่เสี่ยงพร้อม อ่าสนใจโทรมาครับสองหมื่นหนึ่งพันนะครับเด้อ ส่งฟรีสองร้อยโลครับบ่เกินสองร้อยโลส่งให้ ราคานี่ลดบ่ได้ครับพี่น้องครับเหลือพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันค่าขนมขนมครับนี่ครับงัวครับ หน้าตา นิสัยดีครับเชื่องดีอยู่ เหยียบเล็บขอเท่าดี ลำตัวยาวดี ท้องสี่เดือนครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาครับทับตูมาเด้อครับเด้อทับพอพันรับจ้างเอวละพันนี่นะครับ ในแท้แน่นอนครับพอพันครับ กินยาดีครับเมื่อแรงมาเมดเด้อนี่ครับเต็มห้างนี่เบิดครับ กินยาขึ้นซวงดีครับงัวท้องครับ อ่างๆเลยครับนี่ครับ ลำยาวๆสูงร้อยสี่สิบโอ้งัวราคานี่ครับ ฝ่าวจับจองเป็นเจ้าของนะครับเด้อ สองหมื่นหนึ่งพันครับสุดยอดเลยครับประกันทองอย่างดีครับ สูงตั้งร้อยสี่สิบครับพี่น้องครับ ลูกสองค่าทอง นิสัยดี จับได้บายได้ดังอ่อนๆจูงง่าย บ่ดื้อบ่ซนฮะกินยาต่ออีละ พิกัดอยู่บ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งครับใครสนใจครับ โทรมาเลยครับพี่น้องครับ ถ้าคอมเมนต์นี่บ่ทันหมู่นะครับต้องโทรอย่างเดียวครับพี่น้องครับ คอมเมนต์นี่เทียสิอ่านเทียสิตอบกันครับ ผู้โทรมานี่สิได้ก่อนครับพี่น้องครับสนใจโทรด่วนครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเด้อสนใจทักหาโทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ ว่าท้องดีๆแนวนี้ครับบ่าวตึงคัดมาให้แล้วนิสัยดีเชื่องดี นิสัยบ่ดีบ่าวตึงบ่ซื้อเข้าคอกครับ คัดงัวมาให้พี่น้องได้เลี้ยงกันครับ บ่ดื้อบ่ซนครับตัวนี้ครับ ฉี่ก็ฉี่แกนดีนะครับนี่ครับ ขออนุญาตสำหรับผู้สิกินเขาฉี่เป็นก้อนครับบ่ฉี่แล้วบ่ฉี่จวกครับ เพราะว่าช่วงนี้หญ้าก็อยากแก่แน่ครับ <laughs> หญ้าบ่อ่อนปานใดครับ ปลายฝนนะครับ พุ่นนะครับโอ้ยสองหมื่นเอ็ดพี่น้องงัวสองตัว ตัวที่สองอยู่ในท้องครับ เห็นคลิปนี้แล้วครับอย่าตัดสินใจโดนครับอย่าลังเลครับ ภายในบ่เกินระยะสองร้อยโลนี่โทรมาเลยครับบ่าวตึงส่งให้ฟรีครับสองหมื่นหนึ่งพันครับ สองหมื่นหนึ่งพันครับพี่น้องครับ ลดบ่ได้ครับราคานี้ลดบ่ได้แล้วครับ พอได้ค่ากับเขาครับ <laughs> แบ่งๆกันไปแบ่งกันไปเลี้ยงครับคุณพ่อคุณแม่ครับ งัวดีสวงบ่สุดบ่จม น้ำลางสวยกีบเล็บขอเท้างามหางสีดำ ลำยาวๆ โพนดีดีอ่างดีดีหนังหนาดีสดดีเหลื่อมดี พุ่นนะ เดี๋ยวพาเบิ่งฟังนี่ครับ เบิ่งฟังสายครับ ซื้อซอกขีดในเพิ่นเลยนะครับพี่น้องครับซื้อไปครับ คอกนี้มีบักเห็บครับ บักเห็บเริ่มขึ้นเป็น พุ้ยหน่อยๆครับ ซ่อนไส้อยู่ใต้ขนครับซื้อซอกขีดเอาครับ คูครับ ถ้าบ่ได้ขายบ่าวตึงสิไปซื้อมาขีดอยู่ครับ <laughs> คุณนะโกกหาง โกกหางก็ใหญ่ดีเพศดำดีครับ นาเลี้ยงครับงวดตัวนี้สองหมื่นหนึ่งพัน ลดบ่ได้เด้อครับเด้อ สองหมื่นหนึ่งพันครับส่งให้เลยครับราคานี้ บ่เกินสองร้อยโล ลดบ่ได้ครับผู้ใด มักพอใจโทรมาเลยครับ นาเลี้ยง สำงวดสองตัวครับพี่น้องครับ ถือตัวละหมื่นห้าร้อย <laughs> ตัวหนึ่งอยู่ในท้องนะครับว่าได้ออก ไล่ไปก่อน จังได้ก็ออกแท้แน่นอนนะครับ ตรวจท้องให้เรียบร้อย ประกันท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ บ่แม่นว่าท้องปากเป่าได้ครับ การขายงัวท้องเขาต้องตรวจท้องรับประกันท้องครับ พี่น้องจังสิมั่นใจครับ บ่คือแต่สมัยก่อนนะครับ มีแต่ว่าท้องท้องซื้อมา ฮ้องอากอากบ่พออาทิตย์ครับโดดโคมหมู่ฮ้องอากอากครับ มีแต่ว่างัวท้องครับท้องใหญ่ซื้อแต่ว่าบ่ท้องนะครับ อันนี้ท้องครับตัวนี้ครับท้องครับ นะครับ ปุ่น สุดยอด สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อสนใจโทรมาครับ สวัสดีครับ